นักวิชาการชาวกัมพูชาเนี่ยเขาอยากจะข้ามขั้นฮะคือไม่ต้องการซื้อเครื่องบินฝึกขั้นต้นใบพัดหรือแม้แต่เครื่องบินในเกรด ประมาณ เอ สองเก้า หรือจะเป็น เอฟ ที ซี สองพัน เนี่ย ไม่อยากจะซื้อแต่อยากจะข้ามขั้นเลยฮะ คำว่าข้ามขั้นเนี่ยก็คือข้ามขั้นไปซื้อเครื่องบินที่สามารถนำมาใช้ต่อกรกับ เอฟ สิบหก กับกริปเพนในฝ่ายไทยได้ เขาก็เลยมีการไปหยิบยกนะถ้ามันจะซื้อเนี่ยอย่าง เจ สิบ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานำมาเสนอกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้ฮะผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย หรือว่าคลังสมองของกัมพูชานะครับเขาก็เริ่มที่จะคิดแล้วถึงการพัฒนากองทัพกัมพูชาให้มันดีกว่านี้ ก็เป็นผลพวงมาจากปฏิบัติการห้าวันฮะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เขาก็เล็งเห็นเลยว่าศักยภาพของกองทัพกัมพูชา มันเทียบไม่ติดฮะ ที่มาจากฝ่ายไทย หรือพูดแบบตรงๆก็คือว่ากัมพูชาเป็นผู้พ่ายแพ้สงครามในครั้งนี้ คือยิ่งรบเนี่ยฝ่ายไทยกลับได้มีการเรียกว่า เอาดินแดนของเรากลับคืนมาแล้วก็ไล่ต้อนนะผู้บุกรุกกลับไปยิ่งรบก็ยิ่งเสียดินแดน มันเป็นข้อบ่งชี้ท่านผู้ชมครับการศึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการศึกในประเทศไหนก็ตามแต่ ในภูมิภาคใดก็ตามแต่ มันวัดกันที่ฮะการยึดดินแดน เหมือนกับในพื้นที่ รัสเซียกับยูเครนเหมือนกันฮะ บางคนบอกว่ายูเครนชนะแล้วชนะแล้ว วันนู้นก็มีอาวุธบุกเข้ามาโจมตีกองทัพรัสเซียวันนี้ก็มีอาวุธอีกแบบหนึ่งบุกเข้ามาโจมบุกเข้ามาโจมตีกองทัพรัสเซียบุกเข้าไปโจมตีในพื้นที่ของรัสเซียก็มีการประโคมข่าวมา แต่ว่าตรงนั้นนั่นคือปฏิบัติการการสู้รบแต่ผลที่มันชัดเจนเนี่ยก็คือการครอบครองดินแดน มันอยู่ที่ว่าใครครอบครองดินแดนมากสุดคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะครับเขาวัดกันที่ตรงนี้ฮะ ทีนี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็เริ่มตระหนักแล้วว่าศักยภาพของกองทัพ ที่ผู้นำฮะคุยโวเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้ดีจริง แล้วมันก็ไม่ได้มีการนำมาใช้บางอย่าง อย่างพวกจรวดและลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์สาม ก็ไม่เคยมีการนำมาใช้ ตอนนี้มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามฮะที่มาจากคนกัมพูชา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับที่ชาวกัมพูชาเนี่ย เชื่อว่าร้อยละนะฮะ อัตรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกร้องฮะอยากให้รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องดำเนินการเร่งซื้อฮะเครื่องบินขับไล่อย่างเร็วที่สุด เพราะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาได้เห็นนะศักยภาพของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่มาจากฝ่ายไทย และก็ได้เห็นนะศักยภาพของเครื่องบินกริปเพนที่มาจากฝ่ายไทย ทหารเขมรเองก็ได้เห็นนะ เพราะเขาอยู่ในแนวหน้าเขารู้เลยว่าศักยภาพของเครื่องบินเหล่านี้ มันเป็นเช่นไร ถึงขนาดที่มันมีบางกระแสท่านผู้ชมครับทหารเขมรเนี่ยเขาได้มีการออกมาโพสต์เลยนะ บอกว่าทั้งชีวิตเลยฮะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ก็เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นไทยเนี่ยไม่เคยมีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เข้ามาบอมถูกไหมฮะ หรือว่า เอฟ ห้า เข้ามาบอมแต่ว่าครั้งเนี่ยเป็นครั้งแรกของชีวิตทหารเขมรที่ต้องเจอแบบนี้ และมันก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่มันแย่ๆสำหรับพวกเขา จนทำให้ขวัญกำลังใจของ ทหารเขมรเนี่ยก็ต้องเสียไป ก็เนื่องมาจากว่า เขาเจอของจริงฮะ ทีนี้เมื่อเขาเจอของจริงแล้วมันก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจว่าเออตอนนี้กัมพูชามันก็สมควรแล้วครับที่จะต้องมีเครื่องบินขับไล่แล้ว แล้วก็ในช่วงเวลานี้ครับพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยต่างก็ต้องการเรียกว่าเอา พูดให้กองทัพเนี่ยจะต้องมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ให้ได้ แล้วก็ในเบื้องต้นท่านผู้ชมครับสิ่งที่พลาดไม่ได้เนี่ย ถ้าหากว่ากัมพูชาต้องมีการพัฒนากองทัพนะมันต้องเริ่มต้นจากเครื่องบินฝึกขนาดเบา อาจจะเป็นเครื่องบินฝึกโจมตีขนาดเบาก่อนก็ได้ แต่ว่าเรื่องของการฝึกเครื่องบินขั้นต้นเนี่ยบางทีถ้าเขายังไม่มีศักยภาพพอครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ต้องส่งฮะกำลังพลของเขาไปเรียนรู้ฮะเช่นในประเทศจีน คือปัจจุบันนี้ฮะมันก็มีนักเรียนการบินของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ไปเรียนฝึกบินขั้นต้นกับประเทศจีน และในอนาคตนะครับก็คงต้องใช้เครื่องบินรบของจีน ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะหมายถึงว่าในอนาคตนะครับถ้ากัมพูชาเนี่ยนะครับเขาจะซื้อเครื่องบินฝึกขับไล่ขั้นต้นเนี่ยอาจจะเป็นรุ่น เอฟ ที ซี สองพัน จากจีนก็ได้ เพราะราคาก็ไม่แพง และมันก็สอดคล้องกับงบประมาณภายในประเทศแถมอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมมันก็สามารถนำมาปฏิบัติการครับอากาศสู่อากาศแล้วก็อากาศสู่พื้นได้แต่มันก็มีข้อจำกัดฮะ ทีนี้คำว่ามีข้อจำกัดเนี่ยถามว่าชาวกัมพูชาบางคนเขาก็รู้นะบางคนเขาก็ไม่รู้บางคนเขาก็มองว่าขอให้มันมีเครื่องบินเถอะยังไงมันก็สามารถไปต่อสู้กับกองทัพอากาศไทยได้ ทีนี้คนไทยเราเองเนี่ยเราก็มองว่าเครื่องบินเนี่ยมันมีความสามารถแล้วก็มีสมรรถนะต่างกัน ทีนี้หากจะมองถึงเครื่องบิน เอฟ ที ซี สองพัน กับ เอฟ สิบหก ท่านผู้ชมครับถ้าคนไทยมองเนี่ยเราก็มองว่า เอฟ สิบหก มันเหนือกว่า เพราะว่ามันมีการติดตั้งเรื่องของเรดาร์ที่อ่ะตรวจจับได้ไกลกว่าและมันก็มีการติดตั้ง missile ที่สามารถส่องเป้าได้ไกลกว่า แต่ในขณะที่ คนกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้มองเช่นนั้น บางคนนะบางคนเขาก็มองว่าขอแค่มีเครื่องบินเท่านั้นแหละ เครื่องบินเนี่ยก็สามารถไปต่อสู้กับกองทัพไทยได้ เช่นมาต่อสู้กับ เอฟ สิบหก ได้ กริปเพนได้ แต่มันก็มีชาวกัมพูชาเฉพาะคนเท่านั้น เช่น อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย หรือแม้แต่พวกนักวิชาการด้านการทหารเขารู้นะ ถึงศักยภาพของเครื่องบินรบว่าจะไปต่อกรกับกองทัพอากาศไทยได้อย่างไร ทีนี้เขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับมันก็เรียกว่าคิดเป็นการรัฐแล้วกัน ไม่อยากซื้อเครื่องบินฝึกขั้นต้นฮะ เป็นเครื่องบินใบพัดเนี่ยเทอร์โบพรอปอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา สิ้นเปลืองงบประมาณ สู้นู่น ไปเรียนการบินในต่างประเทศดีกว่า ลดค่าใช้จ่าย เพียงแต่ว่าไปขอร้องฮะ ไปผูกความสัมพันธ์ เอาเรื่องของการค้าขายการลงทุนเนี่ย แล้วก็สอดแทรกมาด้วย ขอให้มีการฝึกนักบินให้หน่อยสิ ฝึกสักกี่คนก็ว่าไป แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ ก็ฝึกเครื่องบินขนาดกลางไปด้วยฮะ เป็นเครื่องบินโจมตีนะฮะ เช่นเครื่องบินแบบอะไรล่ะ เอฟ เอ ห้าสิบ อย่างเงี้ย คล้ายคลึงกัน หรือจะเป็น เอฟ ที ซี สองพัน ฮะ หรือจะเป็นเครื่องบิน Embraer ฮะ เอ สองเก้า Super Tucano เนี่ยนะครับ นักวิชาการชาวกัมพูชาเนี่ยเขาอยากจะข้ามขั้นฮะ คือไม่ต้องการซื้อเครื่องบินฝึกขั้นต้นใบพัด หรือแม้แต่เครื่องบินในเกรดประมาณ เอ สองเก้า หรือจะเป็น เอฟ ที ซี สองพัน เนี่ย ไม่อยากจะซื้อ แต่อยากจะข้ามขั้นเลยฮะ คำว่าข้ามขั้นเนี่ยก็คือข้ามขั้นไปซื้อเครื่องบินที่สามารถนำมาใช้ต่อกรกับ เอฟ สิบหก กับกริปเพนในฝ่ายไทยได้ เขาก็เลยมีการไปหยิบยกนะ ถ้ามันจะซื้อเนี่ยอย่าง เจ สิบ เพราะ เจ สิบ เนี่ยสามารถต่อกรกับกริปเพนหรือแม้แต่ เอฟ สิบหก ได้ แต่ว่าท่าทีของคนกัมพูชาส่วนใหญ่แล้วท่านผู้ชมครับ จะใฝ่เครื่องบินรบจีนมากกว่า เขาก็ให้เหตุผลเรื่องของราคาที่มันไม่แพงก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือค่าซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยมันก็เหมาะสมสำหรับงบประมาณ งบประมาณฮะของประเทศกัมพูชาตามที่อินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาเขารายงานเขาก็บอกว่าปีนึงเนี่ยเขามีงบแผ่นดิน หนึ่งหมื่น ล้านนะในการจะมายกระดับฮะเรื่องของกองทัพ แต่ถ้าหากว่ามีการแตกย่อยออกมาเนี่ยมันก็เลยมีการตั้งคำถามว่า หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยมันใช่งบประมาณสำหรับกลาโหมทั้งหมดหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ ทีนี้งบประมาณนั่นของกลาโหมเนี่ยนะครับที่สื่อของกัมพูชาเขารายงานเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันแค่ สองพัน ล้านเหรียญเท่านั้นนะ มันจะพอเหรอ อย่างเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งเนี่ยนะฮะราคาก็ปาไปเกือบ หนึ่งร้อย ล้านแล้วนะ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับเวลาซื้อจริงเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามันจบแค่หนึ่งร้อยล้านนะมันเกินมากกว่านั้น เพราะว่ามันต้องซื้อเป็นแพ็กเกจอะซื้ออาวุธซื้ออะไร ต่างๆอย่างมากมายครับ มันก็เป็นแพ็กเกจใหญ่ๆนะฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ล้านเนี่ย ซื้อเพียงแค่ กี่ลำนะ ถ้างบประมาณ สองพัน เนี่ย ก็คงได้ประมาณสัก สิบสอง ลำ แต่ก็จงอย่าลืมว่างบประมาณ สองพัน ล้านเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะลงเฉพาะ ไปซื้อใหม่นะ มันต้องนำมาใช้ในกองทัพบกกองทัพเรือด้วย แล้วก็กองทัพอากาศด้วย มันไม่เพียงพอ